สวัสดีครับนักศึกษาและผู้ที่มีความสนใจในการฝึกการสนทนาภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ telephoning ก็คือการใช้งานภาษาอังกฤษเพื่อการโทรศัพท์นะครับ ซึ่งจุดประสงค์ของบทนี้ก็คือหลังจากที่ศึกษาเนื้อหาได้แล้วเนี่ยควรจะมีความเข้าใจนะครับ หรือสามารถระบุจุดประสงค์ของการโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับ รวมไปถึงความเข้าใจในการตอบสนองนะหรือการให้ข้อมูลนะในลักษณะบทบาทของ operator ในสถานการณ์ที่แตกต่างได้ และท้ายสุดก็คือแสดงความเข้าใจในการทำการโทรศัพท์นะครับรวมถึงการฝากข้อความนะซึ่งจะช่วยให้นักศึกษาหรือผู้ที่สนใจมีความเข้าใจในกระบวนการการสื่อสารผ่านทางโทรศัพท์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับโดยเราจะเริ่มในส่วนของ pre-test ก่อนนะครับ ทางซ้ายมือจะเห็นเป็นลักษณะของประโยคในการสนทนานะครับ ซึ่งทางขวาก็จะเป็นประโยคที่สอดรับที่เหมาะสม ซึ่งตรงนี้เนื่องจากว่าเป็นลักษณะของการ pre-test นะครับ ก็อยากให้ลองทดลองทำดูก่อนนะครับว่า 15 ข้อนี้นะอัตราส่วนของความถูกต้องอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราย้อนกลับมาที่ตัวทฤษฎีนะครับ โดยปกติแล้วในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการสื่อสารทางโทรศัพท์ยังคงมีบทบาทในการสื่อสารในชีวิตประจำวันอยู่นะครับ ซึ่งแม้จะมีอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับ แต่ว่ารูปแบบของการสื่อสารจะยังคงเป็นโทรศัพท์ในลักษณะการเป็นสื่อสารทางการนะครับ หรือเป็นหน่วยงานต่างๆ เราจะไม่ได้ใช้พวก Line Application อะไรเหล่านี้ก็ยังคงจะต้องศึกษาเอาไว้โดยเฉพาะรูปแบบของการโทรศัพท์ที่เป็นเรื่องของการติดต่อธุรกิจที่ไม่ใช่เป็นการระหว่างเพื่อนกับเพื่อนนะครับ ซึ่งลักษณะการฝึกเนี่ยผมจะเน้นไปที่ 2 รูปแบบนะครับก็คือรูปแบบของการของผู้ที่โทรเข้ากับอีกบทบาทของผู้ที่เป็นพนักงานรับโทรศัพท์หรือ operator นะแต่ผมไม่ได้คาดหวังว่าคุณศึกษาแล้วจะต้องเป็น operator จริงๆ แต่หมายความว่าคุณต้องเข้าใจว่าเขาบอกอะไรเขาให้ข้อมูลแบบไหนนะเดี๋ยวเขาพูดมาแล้วเราไม่เข้าใจอยู่ดีว่าเขาต้องการจะบอกอะไรว่าคนที่เราอยากคุยสายด้วยเนี่ยสะดวกหรือไม่สะดวกฉะนั้นก็รวบรวมไว้และให้เป็นหนึ่งเรื่องของทักษะที่จะเตรียมความพร้อมไว้เพื่อใช้ในการสื่อสารจริงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราเน้นที่เรื่องของการ telling date และ time ก่อนก็คือ การจะสื่อสารทางโทรศัพท์ได้อย่างมีประสิทธิภาพบางครั้งนะครับเราไม่สามารถที่จะคุยกับคนที่เราอยากคุยได้ทันทีได้นะครับ มันก็จะมีเรื่องของการระบุว่ากรุณาโทรมาใหม่ในช่วงวันนั้น วันนี้เวลาเวลานี้ดังนั้นก็จะขอจับในส่วนของการอ่านวันและเวลาก่อนนะครับ ซึ่งสถานการณ์ที่ผมจะเน้นก็คือรูปแบบการบอกเวลานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีสองรูปแบบนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เชิงเป็นลักษณะเป็นอเมริกันกับ British ซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือในชาวลักษณะของการอเมริกันเขามีรูปแบบของการเขียนโดยการสังเกตนะครับ ก็คือเขาจะเอาเดือนนะครับขึ้นก่อนตามด้วยวันแล้วก็ปีนะครับอย่างเช่น January the 24th เนี่ยก็เป็นคอมมาคั่นแล้วเอาปีขึ้นมา แต่ถ้าไปทางซ้ายนี่คือเรียงตามวันเดือนปีตามปกตินะอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ทีนี้วิธีการอ่านวัน ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าการอ่านวันที่นะเขาบอกว่าเป็นไม่ใช่ one two three นะครับแต่เป็นการอ่านโดยใช้ ordinal number ordinal number คืออะไรครับ หมายเลขที่คำภาษาไทยก็คือมีคำว่าที่ขึ้นมาที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นั่นเอง ซึ่งถ้าจะให้เน้นเรื่องความเข้าใจที่จะต้องระวังนะก็คือ1ถึง5ต้องระวังนะครับ เพราะ 1 มันไม่ใช่ one แต่เป็น the first สังเกตนะครับมันมีคำว่า the อยู่ข้างหน้าทุกๆตัวนะครับ ที่ 2 ก็คือ the second นะครับที่ 3 the third นะครับที่ 4 the fourth นะอ่านว่า fourth นะครับไม่ใช่ fourth นะครับและที่ 5 คือ the fifth แต่ที่สังเกตนะครับถ้าจะมีความแตกต่างก็คือที่ต้องระวังนะครับก็คือตั้งแต่ 21 เป็นต้นไปเพราะ 11 ถึง 15 เนี่ยยังมีความใกล้เคียงกับตัวเลขปกติอยู่ แต่พอเป็น 21 เนี่ยมันจะไม่ใช่ 21 นะครับต้องเอาเรื่องความรู้ตั้งแต่ระดับ 1 ถึง 5 มาใช้ นั่นคือ the 21st นะครับ 22 ก็ the 22nd นะครับที่ 23 ก็ the 23rd นะ24 ก็ the 24th นะ25 ก็ the 25th นั่นหมายความว่าถ้า 31 ก็ the 31st เช่นกันนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตดูว่าทุกตัวจะต้องลงท้ายด้วย th นะครับดังนั้นเวลาอ่านก็จะอ่านเป็น the sixth ธรรมดานะครับแต่เป็น the sixth นะครับ the seventh นะมีเสียง นิดหนึ่งนะครับ และอย่างที่บอกครับ the 31st นะครับคือ 31 ทีนี้นอกจากการระบุลำดับที่ของวันแล้วเนี่ยวันนะก็ควรจะทราบ ซึ่งเราบางครั้งเจ้าของภาษาเขาจะไม่ระบุวันเดือนปีวันโดยตรงว่าเป็นวันจันทร์อังคารพุธเขาใช้คำว่า weekday กับ weekend นะครับก็ให้เข้าใจว่า weekday คือวันทำการนะครับตั้งแต่จันทร์จนถึงศุกร์นะที่ weekend คือสุดสัปดาห์นะจะเป็น Saturday กับ Sunday นะครับเดือนทั้ง 12 นะครับ อันนี้ผมจะแนะนำนิดๆแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมกราครับ January ใน February กุมภา March นะครับมีนา April เมษานะครับ May พฤษภา June มิถุนา July กรกฎาคม August สิงหานะครับ September กันยานะครับ October ตุลา November พฤศจิกา และ December คือธันวานะครับ ถัดมาครับเราจะพูดถึงเรื่องของการอ่านคือระบุวันเวลา ปกติแล้วนะครับเขาจะบอกว่าการบอกวันนะครับคือวันลำดับที่เท่าไหร่ของเดือนอะไรและก็ปีนะครับนั่นคือ the is ตัวอย่างนะครับวันที่ 1 เดือน 1 2013 ก็คือ is the first of นะครับประเด็นคือคำว่า of นั่นเองคือวันแรกลำดับที่ 1 ของเดือนมกราคมนะครับส่วนปีนะครับจริงๆแล้วสามารถอ่านได้ 2 แบบนะครับก็คือเป็น2013 ก็ได้หรือ 2013 ก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้ก่อนหน้านั้นนะครับในปี 1900 ต้นเนี่ยเขาจะอ่าน 19 ในตัวอย่างสิ้นที่ 2 นะครับ the 4th of December นะครับ 1991 นะครับส่วนจะเป็น 2000 อ่าน 2000 แต่ปัจจุบันเนี้ยนะตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นมาโดยประมาณนะครับผมได้ยินเขาอ่านเป็น 2018 ละนะดังนั้นอันนี้ก็อาจเป็น 2013 ก็ได้นะหรือ 2000 ก็ได้ดังนั้นจึงไม่มีความตายตัวในเรื่องการอ่านปี จะอ่านแบบเป็นหลัก 2,000 ก็จะอ่านเป็น 20 แล้วก็อย่างปีนี้ปัจจุบันก็ 22 ก็เป็น 20 22 ก็ 20 22 ก็ได้นะครับแต่หลักการอ่านวันนะครับก็คือ the วันที่เท่าไหร่ of ของเดือนอะไรแล้วก็อ่านปีนะครับ นี้ลองมาดูนะครับ การบอกเวลานะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยการบอกเวลาที่เป็นชั่วโมงก่อนแล้วตามด้วยนาทีนะครับ It's 8:15 นะครับผมใช้แบบอย่างง่ายนะครับไม่ต้องระบุถึงขนาดว่าโอ้ย8นาฬิกาและ15 นาทีไม่ต้องถึงคำว่า minutes ขนาดนั้นนะครับ It's 8:15 เจ้าของภาษาจะเข้าใจทันทีว่านี่คือ8นาฬิกา15 นาทีนะ It's 11:40 นะครับ 11นาฬิกา40 นาที ทีนี้ ลักษณะการบอกเวลาที่เป็นนาทีเนี่ยถ้ามันเป็นเศษคือยังไม่ครบ 10 นะครับ เช่น 7 นาฬิกาอะไรเงี้ยนะ ถ้าจะให้เกิดความชัดเจนนะครับ เขาจะเติม o เข้าไป It's 10:07 นะครับ ตอนเวลา 10 โมงนะครับ 7 นาที หรือ 9:03 นะครับ9นาฬิกา3นาทีนะก็เป็นลักษณะของการบอกเวลาอีกลักษณะค่อนข้างที่จะเป็นเรียกว่า formal way คือเป็นทางการนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ บางครั้งนะครับเป็นอีกรูปแบบเขาเรียกว่ารูปแบบ popular อีกแบบหนึ่งแต่ส่วนตัวมองเป็นแบบค่อนข้างที่จะเป็นแบบเก่านะครับ ซึ่งจะมีการใช้เรื่องของการบอกว่าผ่านมาเท่าไหร่ หรืออีกกี่นาทีจะขึ้นชั่วโมงใหม่ ซึ่งตัวนี้ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างจะส่วนตัวนะครับ มองแล้วค่อนข้างยุ่งยาก เพราะวิธีการบอกก็คือให้พิจารณาว่านาทีที่เหลือของชั่วโมงนั้น หรือนาทีที่ในชั่วโมงนั้นๆน่ะเป็นนาทีที่เท่าไหร่ โดยเขาบอกว่านะครับถ้ามันอยู่ในช่วงที่ 30 นาทีแรกนะครับ1นาทีที่1หรือนาทีที่ 30เนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้ past นั่นหมายความว่าผ่านต้นชั่วโมงมาแล้วกี่นาทีนะครับก็คือ it's โดยเอานาทีก่อนและ past ตามด้วยชั่วโมง อย่างเช่น9นาฬิกา10นาทีก็คือมัน 10 นาทีแล้วที่ผ่าน 9นาฬิกามาก็คือ it's 10 past 9นะครับก็คือผ่านช่วงเวลา 9นาฬิกามาแล้ว 10 นาที หรือ 12นาฬิกา25 นาทีก็คือ it's 25 past 12 นะครับ6นาฬิกา18 นาทีก็ it's 18 past 6 นะครับ ซึ่งมันจะมีแนวคิดหนึ่งคือหากเป็น 15 นาทีเป๊ะๆนะครับ เจ้าของภาษาเขาใช้ว่า quarter quarter คือ 1 ใน 4 นะครับ ก็คือเขาใช้คำว่า quarter แทนคำว่า 15 นั่นเองนั่นก็คือตัวอย่างนี้ก็คือ7นาฬิกา15 นาทีนี่คือ it's a quarter past 7 นะครับ ก็คือเป็นช่วงเวลา 1 ใน 4 แล้วของชั่วโมงปกติจากช่วงเวลา 7 นาฬิกานะครับ นั่นคือ 15 นาทีแล้วจากต้นชั่วโมง 7 นาฬิกานะครับ หรือตรงนี้ 10 นาฬิกา 15 นาทีก็ it's a quarter past 10 และถ้าเป็น 30 นาทีมันคือครึ่งหนึ่งนะก็ใช้คำว่า half นะครับ ใช้แทนคำว่า 30 อย่างตัวนี้ครับ5นาฬิกา40นาทีก็เป็น it's half past 5 นะครับ หรือ2นาฬิกา30นาทีก็ it's half past 2ครับ แต่เมื่อไรก็ตามครับ เมื่อมันเริ่มเกินนาทีที่ 30 ขึ้นไป อันนี้ต้องมาคำนวณแล้วว่าจากนาทีตรงนั้นนะครับเหลืออีกกี่นาทีจึงจะขึ้นชั่วโมงใหม่ นั่นคือถ้าจะมองตัวเลขที่เป็นชั่วโมงเนี่ยเอามาใช้ไม่ได้แล้วให้เต็มบวก1ไว้ก่อนเลยนะครับนั่นคือจากตัวอย่าง 10นาฬิกา35นาทีนั่นคือ ชั่วโมงถัดไปคือ 11ต้องเอา35ไปลบ 60 แล้วเหลือเท่าไหร่นะครับอันนี้อย่างที่บอกครับต้องคำนวณนิดหนึ่งก็คือ จะเหลือเวลา 25 นาทีที่จะถึงเวลา 11 นาฬิกาก็คือ it's 25 to 11 นะครับก็คืออีก 25 นาทีจะขึ้น 11 นาฬิกานั่นคือ 10นาฬิกา35 นาทีนะหรือตัวอย่างที่ 2 นะครับ it's 7:40 ตัวนี้นะครับมันกลายเป็นว่าเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ 20 นาทีที่จะขึ้น 8 นาฬิกาดังนั้น it's 20 to 8 นะครับหรือ 5 นาทีจะขึ้นเวลา 12 นาฬิกานั่นคือ it's 5 to 12นะครับเช่นกันนะครับกรณีที่เป็น 15 นาทีก็ใช้ quarter แทนเป็น it's a quarter to 1 นะก็คืออีก 15 นาทีจะขึ้น 1 นาฬิกานะก็คือ 13 นาฬิกานั่นเองนะครับหรือ it's a quarter to 10 คือตอนนี้9นาฬิกา45 นาทีนะครับ เช่นกันครับ ระวังนะตรงนี้นะครับ half เนี่ยใช้กับ past นะครับผมไม่เห็นนะครับผมไม่เห็นเจ้าของภาษาใช้ half ตามไปที่ต้องการใช้ to นะครับพูดง่ายๆคือเราจะไม่ได้ยิน 10 เอ้ย half to 10 เราจะไม่เห็นเป็น half past เท่านั้นนะตรงนี้จะไม่ใช้นะครับ ในกรณีที่เวลานั้นเป็น 00 นะครับ เจ้าของภาษาใช้คำว่า o'clock งั้นหลายคนบอกว่า it's 10:25 o'clock นะเจ้าของภาษาจะงง เอ๊ะตกลงมันคือเท่าไหร่กันแน่นะครับ o'clock ก็คือ 00 นะครับ ไม่ใช่เป็นเศษนาทีนะครับ ปกติใช้เป็นอย่างนี้นะครับและการเช่นกันเที่ยงตรงนะครับใช้คำว่า at noon หรือ midday ก็ได้ และเที่ยงคืนตรงก็ใช้คำว่า midnight นะครับทีนี้ ลักษณะของการระบุเวลาและสังคมของภาษาเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า มีการใช้คำที่ระบุเวลาเข้ามานะครับ โดย 5 นาฬิกาถึง 11นาฬิกา59เนี่ยใช้คำว่า morning นะครับ 12 นาฬิกาก็คือแต่บ่ายเที่ยงตรงไปจนถึง6โมงเย็น afternoon นะพระอาทิตย์ตกดิน6โมงเย็น evening นะครับถ้า 20 ขึ้นไปนี่ก็คือเป็น at night แต่ในความเป็นจริงแล้วตัวนี้ค่อนข้างคาบเกี่ยวกันนะครับนะก็ถือว่าเป็นช่วงที่กล่าวถึงด้วยกันได้นะครับ9นาฬิกานะครับ it's 9 o'clock in the morning นะครับ9นาฬิกาในตอนเช้านะครับ สังเกตนะครับคราวนี้ 14นาฬิกา it's 2 o'clock in the afternoon นั่นหมายความว่ายังไงครับ นั่นหมายความว่าเจ้าของภาษาเขาจะไม่พูด 14นาฬิกา แต่เขาจะใช้ตัวเลขที่อยู่บนหน้าปัดนาฬิกาแทนว่าใน1 1ในวงวงนะ1ถึง12อ่ะ เวลา 14นาฬิกามันชี้เลขอะไรนะครับนั่นคือชี้เลข 2 ก็คือ it's 2 o'clock in the afternoon เอง อันนี้ต้องระวังเวลาเจ้าของภาษาถ้าเขาบอก 2 เนี่ยสองเราอย่าไปคิดว่าตีสองต้องฟังโดยอ๋อมัน in the afternoon นะแต่ถ้าเป็น two at night เนี่ยคือตีสองนะก็ระวังนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเจ้าของภาษาสามารถ ไม่กล่าวคำว่า o'clock นะครับในกรณีที่เป็น 00 ได้ It's 11 in the morning นะครับ 11นาฬิกาในตอนเช้าก็คือช่วงเวลาตอนเช้านะครับแต่ 23 นะครับตรงนี้ก็คือ it's 11 at night นี่กลายเป็น 5 ทุ่มนะครับก็ระวังนะครับเช่นกันนะครับในกรณีบอกเวลาอื่นๆ โดยใช้รูปแบบตามที่บอกมาแล้วด้านบนคือ it's 26 to 9 in the morning ก็ได้นะครับก็คือ 26 นาทีจะขึ้น 9 นาฬิกาหรือ it's a quarter to 7 นะครับ in the evening นะฮะถามว่าทำไม 7 ครับเพราะนี่คือเลข 6 นะครับอีก 15 นาทีก็จะขึ้นเลข 7 นะต้องระวังตรงนี้ระวังโจทย์หลอกเวลาทำข้อสอบนะครับ ทีนี้พอเวลาพูดถึงนะครับช่วงเวลาบางครั้งนะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นการระบุวันที่ แต่เขาเจ้าของภาษาเขาใช้คำว่าเมื่อวาน เมื่อวานก่อน พรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืน ก็ให้ทราบไว้ครับ ถ้าสมมุติว่าผมบอกว่าวันนี้คือวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2012 ย้อนเป็น 1 วันนะครับ เราใช้คำว่า yesterday ไอ้ไม่น่าจะมีปัญหากัน แต่วันเมื่อวันก่อนเนี่ยวันก่อน วันซืนนะครับ the day before yesterday นะครับบอกว่าวันก่อนเมื่อวานนี้นะครับ และเช่นกันวันพรุ่งนี้ tomorrow นะครับ วันมะรืนก็คือ the day after tomorrow นะครับ ก็หลักๆเราจะใช้คำประมาณแค่นี้ครับ5วันนี้ ถ้าหลังจากนั้นก็คือระบุวันที่ไปเลยนะครับว่าวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรเป็นต้นนะครับ ถัดมานะครับ ผมมาดูที่ตรงส่วนนี้นะครับ บางครั้งนะครับถ้าเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกันเป็นสัปดาห์นะครับเขาก็เอาเรื่องของใช้คำว่า last กับ next มาใช้ได้ด้วยนะครับ last คือที่ผ่านมานะครับสมมติตัวอย่างว่ากรกฎาคมมกราคมนะครับ1ถึง7คือสัปดาห์นี้ ดังนั้นย้อนกลับไปนะครับ มันก็ต้องเป็น last week นะครับและแน่นอนครับสัปดาห์ถัดไปนะครับก็คือ next week สิ่งที่มันเติมมาคือสัปดาห์ที่ 2 หลังจากสัปดาห์หน้าไปอีกนะฮะเขาเรียก the week after next นะจำไว้ครับเผื่อมีโอกาสเจอนะมันกลายเป็นว่าไม่ใช่สัปดาห์หน้า แต่เป็นสัปดาห์หลังจากสัปดาห์หน้าไปอีกหนึ่งครั้งนะเป็น the week after next นะครับและเช่นกันวันก็สามารถเอามาใช้ได้นะถ้าสมมติว่ามันเป็น 1 สัปดาห์ตรงกับวันเดียวกัน เช่นวันอาทิตย์นะฮะก็เป็นอาทิตย์ก่อนก็เป็น last Sunday และวันอาทิตย์ถัดไปก็คือ next Sunday นะครับซึ่ง next เนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ค่อนข้างจะหลากหลาย ในกรณีพูดถึงอนาคตที่หลากหลายนะเช่น next month นะเดือนหน้า next year ปีหน้า next semester นะครับภาคการศึกษาหน้า next meeting การประชุมครั้งหน้า next exhibition นะครับการจัดเทศกาลครั้งหน้านะครับและนี่คือเรื่องของการบอกเวลานะครับเราจะเบรกกันสักครู่นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูส่วนการฝึกแล้วกลับมาพบกันครับ